ສຳບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຄູນບ້ານນາເດີພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ບ່າວຄູນຊິພາພີ່ນ້ອງໄປງົມຫອຍເດີ ຫອຍຂົມພີ່ນ້ອງ. ໄປຕິດຕາມຮັບຊົມກັບບ່າວຄູນເລີຍ.
ດຽວເປັນຕະກີ້ແນ່ນອນຄ່ະ.
ຕອນນີ້ກຳລັງຊິເດີນທາງໄປງົມຫອຍ ຫອຍຂົມພີ່ນ້ອງ. ໄປກັບພໍ່ແລ້ວກະຫຼານ ตี้หลานสน ໄປຫາງົມຫອຍມາກິນແລງພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍເວລາປະມານບ່າຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າຍ 1 ອາກາດກະ
ຂຶ້ນພູເນາະ
ແດດ ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເປັນທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາຂອງເຂົາເຈົ້າ. ໂອ້ ຝົນບໍ່ຕົກສອງສາມມື້ແລ້ວ.
ມັນຂຶ້ນພູແລ້ວມື້ນີ້.
ຄົນໂຊກງາມໄດ້ ໄດ້ບໍ່?
ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງ
ຮອດບ່ອນງົມຫອຍແລ້ວ. ເຖົ້າພໍ່ເພິ່ນງົມ ງົມດູຊົນ.
ບໍ່ ງົມ.
ມາຫຼິ້ນບໍ່ ຫຼືມາງົມນີ້ນີ້?
ຫຼິ້ນບໍ່ ຂ້ອຍງົມນະ ດຽວຖ້າແຂນບໍ່ໄດ້.
ງົມເບິ່ງ.
ມັນຈະມີໄດ້ນະ ນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ເຫັນ.
ອ້າຍ ປະຫຼາດ.
ໂທລະສັບຕົກເດີ.
ມີຕົກດອກ.
ເລີ່ມເຖິງວ່າງາມ
ເຫັນບໍ່ຊົນ?
ບໍ່.
ເບິ່ງດູຕິ ໃສ່ຫອຍນະເບິ່ງ. ໂອ້ຍ
ໜ້ອຍກໍລະ ໜ້ອຍ ໜ້ອຍໜຶ່ງໜ້ອຍ ເບິ່ງດູ.
ຫອຍບາຍ.
เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ น้องเต้
รอมาทางพี่
เออ
รีบเลย
เออตา มาปังหน่อย มาปังหน่อย
งมหอยพี่น้อง
น้อยแรก
เออลืมถือหมวกมาฮอนแดดเด้
หอยมีเป็นไปติดเด็ดนี่ หอยใหญ่มันอยู่ตาม ตุ่มตามหญ้าของหญ้า
มันอยู่ตามมันนี่เด้
หอยงม
หอยปังหน่อยลายลี่
เอ็ดเปล หอยปังนะ ต้องมาเด้อ ที่เด็ด
อยู่ดีๆแน่
สบายมากเลยกู
แบบ
มีหอยก็มีสองหน่วยเลย นี่ปะตา
เว้ยนะ
เดี๋ยวลองหอยก่อน
โอ้
ผมก็
นี่พี่น้อง
หอยเป็นไงมันได้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ได้ผมมอย
มาตีมาตีจะว่างอยมาตี
นี่
มาตี มาตีจะว่างอย เออเนี่ย
แบบจะหมอยได้แล้ว ไปเลย
นี่ท่านผู้ชม หอยใหญ่
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
หอยนี่ เอาบนเก้า
งมไหมงมไหม
ใช่ เนี่ยมันมือตกน้ำสว่างก็โอ้ก็เจ็บ เฮ้ย เฮ้ยหอยไป
ต้องนั่งมาตีที่เขาด้วย
มันตะกว้าง กินให้ ท้องจะแตก กิน มันได้หมดทุกคนเลย
ยืนตรงเก้า
เราตาเขาว่า
เฮ้ยหอยชน ชนนี่เลยแค่ ที่รักเลย ข้างนี้ หอยไปที่นู่นแล้ว
ได้หอยน้อยเดียวได้บ่ชนไป
แล้วเดี๋ยวเราว่าอยู่บ่ ฮะ
เออ
เลยเชื่อของอะไร ยัง งมไปฮอด อ๋อสู่หอน้อยกว่า
เออมันชูนมือเขาแล้วเมื่อกี้นี่
เฮ้ย ช่วยได้ละลาย
มันก็ได้อีแหละเชียวนะ
มีปัญญา
ก็จะได้ก่อนเลยอีก ยังก็ได้นะเดิน มันตายแล้วได้แต่เฮ้ยอันนี้เฮ้ยเนี่ย
ไม่ลายลายเลยถูรูล่างนี่แหละ
ลายพอเอาลงไปเอาเลย อันนี้ มันจะตัวใหญ่อยู่นะจ๊ะ
โอ้ บ้านมันก็
นี่นี่
ปัง
กระจกมาดิ
หอยนี่
มันไหวไหมบุ้ง กระปูพี่แม่
หอยสบาย เพลงมันก็มาตื่นกาลายนี่เลย อันนี้อยู่ลายอยู่
ใครป่าจะเป็นตลอด
เอาเลยใครปั๊มเฮ่ เดี๋ยวปะ เวียนประกาศเพิ่มมาเบิ้ลหอยคนนี้แหละเวียนกันนี่แหละ เสียก็แกล้งทิ่ม
แกงที่เสียแกงที่ แกงที่หนึ่งก็นั่ง
หอย
จะอยู่หาไปแกงที่หนึ่ง
เดี๋ยว นี่ก็ได้ ถ้ากับเจอไม่ได้บ่งม
หาไม่ไหนต้อง
งม
มันอยู่แถวแขมพี่
บ่ลองเบิ่งกับเจอ
เออเราลองดูกัน
ป้าพี่น้อง พี่น้อง
เห็นบ่
หอยหอย
ได้แท้
หอย
ชนจะไปชอบลุงชน
ชนกับยีลิ้นตีนแต่น้ำบ่ชน นมนั่นไม่หอยนะ
เอออยู่หาไม่
โอ้แน่ตกเลย
นี่ น่ะ สบายดีป้าลุง
ได้ดี
เบิ้ง บุย หอยหอยอันนี้คือหอยหอยพี่น้องหอยหอย
หอยหอยหอยใหญ่ก็ได้เลย
หอยปากกว้างมีวิตามิน หอยกับกี้ก็มีวิตามิน ถ้าไปได้กินแล้วก็ต้องหาม ห้องเฮือตื่นหรือน้ำ
หอย ทำให้รู้
เอาหอยขม
โอ้ สะห้องมัน สะเลย ทุกอย่างเลย
มันไม่ได้ถือถุงยางมาดิ
แล้วก็งอมบ่
นี่พี่น้อง มันนี่ก็มาหาปลาเนาะ
ชน
มาหอย นี่หอยใหญ่
ๆ หอย
ไปชนเอาไปไปนะ
เบิดมันต่อยไปหมด
อะไรบ้าง กาย
วัวได้นู่นนี่
<laughs>
ว่าหาอ้อยหาไม้ดีลืม
เออ เห็นหน้าไม้ก็ยอได้เด้ เห็น
จับไม้นี่มันมีผี ก็มาทางอยู่ในนี้ นี่
บ่ก็
อะไรจะไม่ได้ บ่เนาะ บ่ชอบแล้วเก็บไป นี่
นี่
เอาที่นี่
เอาโหนี่เนาะ ส่งก่อนเลย
นี่ก็ว่าไม่มีหอย
ลอย
มาเอฟก่อนดุน
เขาพูดเขาให้
ให้เป็นหนัง
ไม่
งมหอยมือเดียวพี่น้อง มือหนึ่งก็ถือกล้อง เอ้า เดี๋ยวไม้แทงตาพอสิ สองหน่วยแล้ว อ่ะ นี่อยู่ป่าอย่างนี้เนี่ยมันได้หลายอะ
แล้วน่ะ
แถวเลยแถวหน้าแถวนี้ก็ได้คือกันงมนี่
ยกยกจับดอกจำปา
โอ้ย
นี่พี่น้อง ເຄິ່ງຄ້ອງ ປັນເລີຍຈະກິນ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງກັບເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍຖອກໃສ່ຄັນສາມກະລະມັງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ ໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ມາເຮືອນແລ້ວ. ທ້ອນ້ຳເປີດນະ ທ້ອ. ທ້ອນ້ຳເຊື່ອສູ. ກໍຊິຝາກພີ່ນ້ອງໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບມົກຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຊ່ອງບ່າວຄູນເນາະ. ຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຝາກໄວ້ຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ.